นี่มึงเปียกน้ำได้จังได๋ กูไล่มึงออก บ่อยู่เฮือน 2 มื้อนี่มึงเฮ็ดรับผิดชอบส่ำนี้ก็บ่ได้ มึงฝึกมาจังได๋ จะไปเฮ็ดจังได๋ก็ได้มันแห้ง เอา ให้โอกาสมึง เดี๋ยวนะ ไป มานี่ไป คนเก็บขยะบ่น่ะ เอา มึงเก็บขวดนะ บอกแบบนี้
เออ หาม หาม
เอ้ย มาเอาอยู่พี้ขวดนะ มาเอาพี้ <coughs> เอาขวดให้มัน เดี๋ยวให้มันมาพี้ละ บ่เห็นบ่เขานั่น บ่มีเงินดอกเงินเดือน เก็บขวดเก็บหยังเขาก็ยังขยัน มึงอยู่เฮือนล้าๆ ก็ให้เฝ้าเฮือนซื่อๆ ไป ได้ยินอยู่บ่นี่
ครับ
มานั่งนี่ บ่เห็นหรอ คนที่เขาไม่มีเงินเดือนน่ะนะ ตากแดดเก็บขวดเก็บหยังฮะ โอ้ อารมณ์ดีเนาะ โอ้ เห็นแล้ว เขาบ่ได้เคร่งเครียด
นี่ครับผม
เนี่ยครับ
มาเก็บขวด
เออ เอาให้ เอา
ขอบคุณครับผม ขอเบิดเลยเด้อครับผม
เอาไปเลย เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้บ่ได้เด้นี่ โอ้ย มึงเอามาถิ่มอีหยังนี่ ซุปเปอร์ชัวร์เด้นี่ นี่นะ นี่บ่เห็นข้าวกูงามย้อนนี่แหละหั่น ของป้าบุญมานะ โอ้ บักกะนี่
อันนี้ เอ้ย ให้ครับ
ตัวร้องเพลงเมื่อกี้นี่
แม่นครับผม
โอ้ย เอา ถ้าตัวร้องเพลงม่วน เดี๋ยวจะมีทิปให้ เอากีตาร์มา
โอ้ ครับ
เอา แล้วจั่งเก็บก็ได้ แล้วจั่งเก็บก็ได้ มานั่งนี่ก่อน นั่งนี่ ไปใส่ดอก
อย่าเอาของผมนะครับ
โอ้ หวงของขนาดนั้นตัวเนาะ เก็บไปขายบ่ได้จะได๋
ไม่ครับ เก็บไปขายครับผม
ขายได้เงินแล้วเป็นหยัง
เอาไปซื้อ
ว้าย บักกะดีกู โอ้ย กูก็บ่อยากให้มึงแล้ว โอ้ยเนาะ กูได้ยินเสียงมึงร้องเพลงเมื่อกี้นี่
นี่ครับผม
เอา เฮ้ย บักนี่มันกวนหยังวะ เว้าเลย เก็บขยะก็ได้ มึงเล่นเป็นอยู่บ่
ได้อยู่จักหน่อยครับผม เคยอันไปลักของเขาเจ้ามาเล่นครับ
อีบ้าไปมึงนี่นะร้องเพลงเป็น เอามึงลองไปฟังเพลง
ครับ
โอ้ มันเข้ากับชีวิตมึงเนาะ มันก็เลยร้องออกมาจากใจจริง
ครับผม
ชีวิตลำบากเนาะ
ครับ
เอาทีด้วย โอ้ ปั่นมึงซะบ่วะ กูจึงได้อยู่ นี่เด้อ ปั่นคันแทนาช่วยกูหน่อยมื้อนี้ เอาหยอกๆ ไอ้เสียงมึงดี ไปตัดผมไป มึงอยู่นำกูนะ
ครับผม
โอ้
เป็นนักร้องบ่ครับนี่
โอ้ย เสียงดีปานนี้กูสิมา เอ้า ตัดผม
ครับ
เอา
บ่ทอนบ่ครับ
เอ้ย มึงสิมาทอนหยัง ไป
ครับ
แต่ลิโตนเว้ย คนเก็บ คนขยันนะ เก็บขวดเก็บอะไรขายเนี่ย แต่ลิโตนเขามีผีบงผีบ้ามาหน้าเฮือนกูลิโตนเบิดแล้ว ซอย <coughs> นี่แหละก็ซอย เอาไป ตัดเผาตัดผมมา
ครับ
เอาไปเก็บ ห่วย คือมาหลายแท้ผีบ้ามื้อนี้ ไป ไปเอิ้นมันมาด้วยหั่น
เอ้า พี่ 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 มาเก็บขยะอยู่พี่
ได้แน่ๆ เลย ครับผม
เออ หน้าคุ้นๆ เนาะ มาไสนี่
มาแต่บ้านครับอ้าย
เก็บขยะบ่
ครับผม
เก็บขวดขาย
ครับ
เออ ดีเว้ย อ่ะ นั่งดูอ่ะ
ครับ
โอ้ ผีบ้าเสียงดีเว้ย ร้องเพลงได้อยู่บ่
พอได้อยู่ครับผม
พอได้อยู่เนาะ
ครับ
เอาลองจักเพลงมึงดู
อ๋อ ครับ ครับ ร้องสดได้บ่ครับ
ร้องสด ร้องสด
ธนา มนต์แคนครับ
โอ้ย นั่นแหละคักเลย <coughs> แสดงว่าเสียงมันที่เหมือนได้นี่
ครับผม มองแค่รองเท้า ก็รู้ว่าเราต่างกัน เหตุใดฉะนั้น จึงนำ
โอ้ย มึงจะได้แต่เงินกูดอกพวกนี้ เหตุใดฉะนั้น โอ้ย มนต์แคนยังสิเป็นอย่างนี้ โอ้ย พู้น หาเก็บขยะคือเก่ามึงนั่น